พี่น่าจะได้แบบชั่วโมงละ ร้อยหกสิบบาทอะไรเงี้ยก็ชวนเพื่อนมา แบ่งกันเหลือคนละแปดสิบบาทเพราะว่ามันหารสองไปเรียบร้อยแล้วจะมาแจมด้วยพี่แบบเฮ้ยยังไงวะเนี่ยหารสามไม่มีอะไรเหลือละสุดท้ายลาออกจากร้านที่ดังที่สุดคือ Riverside อะเพื่อมาอยู่ร้านแบบร้านใหม่กับวงไม่มีประสบการณ์เลยแล้วก็มาเริ่ม จากจุดนับสิบอะมาเริ่มนับหนึ่งกับ อี ที ซี ใหม่ไปดูฝรั่งเล่นแบบแจ๊สในโรงแรมเชอราตันอะไรเงี้ยตังก็ไม่ค่อยมีนะแต่มันต้องไปซื้อ drink ไงฮะ drink หนึ่งสามสี่ร้อยนะวันนั้นอะ
ซื้อหนึ่ง drink แล้วก็นั่งกินถั่วทั้งคืนไป
จิบเลย กินถั่วกับน้ำเปล่าแล้วก็แบ่งกันจิบเล่นประจำมาจ้างแต่ว่าต้องเล่นสองเบรกนะชิบหายแล้วสองเบรกเอาไงวะไม่เป็นไรก็ไอ้สิบเพลงก็หนึ่งถึงสิบใช่ป่ะเบรกสองก็เรียงสิบถึงหนึ่ง
พวกเรา อีทีซี
อีทีซี ในวันแรกปี สองพัน วันนั้นพี่มิ้นมือ Bass มาชวนเรามันจะอยู่ยุคยุคที่เป็นนักศึกษาครับแล้วก็สมาชิกก็ยังไม่ได้เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเพราะตอนเป็นนักศึกษามันจะหยิบยืมกันมายืมพี่เดียจากอะคาเปล่าเซเว่นมาร้องและมีมือกลองอีกคนนึงพี่ก้าวอยู่อีกคณะหนึ่งไม่เรียนดนตรีเป็นเพื่อนๆกันเนาะ
ถ้านับ ถ้านับปีจริงๆอ่ะคือปีเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเก้านี่คือกำเนิดคำว่า
เก้า
อีที
กำเนิด
ซี ขึ้นมา
เพื่อในวันแรกไม่ใช่เพื่อออกอัลบั้มเพื่อแข่งดนตรีของแบบสโมสรนักศึกษาอะไรเงี้ยแข่งเสร็จปุ๊บแข่งของเชียงใหม่
อืม
แข่งเชียงใหม่ปุ๊บ เฮ้ยมาลองระดับประเทศ
ครับ
มาแข่งที่กรุงเทพตอนนั้นเนสกาแฟ Open Up Music เป็นสปอนเซอร์จัดแข่งที่เดอะมอลล์บางกะปิแล้วในวันนั้นน่ะ อี ที ซี ยังไงไม่รู้ชนะเลิศแชมป์ประเทศไทยปี สองพัน กลับไปด้วยความภาคภูมิใจแต่ปรากฏว่ายังเรียนไม่จบไงครับก็กลางคืนก็เล่นร้านเหล้าเล่นผับ แล้วได้รู้จักพี่หนึ่งละเพราะตอนนั้นพี่หนึ่งเล่น Riverside Riverside คือร้านดังมากเขาก็คือหนุ่ม gen เดียวกันแบบหนุ่มนักศึกษายังเรียนไม่จบอะแต่ว่าเล่นกับวงวงดังวงรุ่นใหญ่ของ Riverside แขกเต็มร้านแล้วพี่หนึ่งแบบตีเปอร์แบบโอ้โหเท่ๆเลย
แขกเต็มทุกคืนครับ
เต็มทุกคืนฝรั่ง
คือละเป็นร้านดังแล้วเราเล่นเราแบบแขกฝรั่งมาทุกวันเป็นวงที่ฮอตมากตอนนั้นเล่นเพลงสากลเล่น Earth Wind and Fire Jamiroquai
เล่นโคตรมัน วงโคตรมันนะเออ
เล่นโคตรมัน
เล่นโคตรมันฮะแล้วก็ ชื่อวง Cool The Cool ฮะ
แต่ครู
สมัยมี The Cool Cool Rhythmic Cool Rhythmic ก็เล่นเพลงพวก funky soul อะไรพวกเนี้ยครับเล่นเพลงมันๆเป็นสกาอะไรเงี้ยแล้วก็วง อี ที ซี ก็เล่นอยู่อีกร้านหนึ่งอยู่ไกลๆหน่อย
ไกลๆเป็นร้านแบบหลุดหลุดโซนนิดนึง
หลุดโซนนิดนึงร้านแบบไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
ร้านเขาเขาเปิดใหม่เขาก็ไว้ใจเรานะเขาก็เขาก็อาจารย์เขาก็แบบเป็นเจ้าของร้านเปิดใหม่ก็ยังไม่มีประสบการณ์เขาก็เลือกวงไม่มีประสบการณ์ไปเล่น
อืม เพราะเห็นเราประกวดชนะไง
เห็นเราประกวดชนะ
เราเลยโอ้ยวงนี้สุดยอดเราเลยเอาเราไปเล่น
เราก็เล่นกันแบบเล่นไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แล้วเราเล่นเพลงอะไรบ้าง
เล่นเพลงประกวดเนี่ย แอกสั่งกุ้งแช่น้ำปลาอยู่เล่นทีสแควร์ อ่า
กระจายเลย แล้วพี่เล่นกันในวันแรกๆที่แบบตอนนั้นเป็นนักศึกษาไม่มีประสบการณ์ ซ้อมกันแบบแทบตายกว่าจะได้สิบเพลงอ่ะแบบซ้อมกันโหโคตรยากมากในการทำวงครั้งแรกนี่ไปเล่นร้านร้านบอกอ๋อเล่นประจำมาจ้างแต่ว่าต้องเล่นสองเบรกนะชิบหายแล้วสองเบรกเอาไงวะไม่เป็นไรก็ไอ้สิบเพลงก็หนึ่งถึงสิบใช่ป่ะเบรกสองก็เรียงสิบถึงหนึ่ง
วนวน
พอลูกค้าเช็คบิลไปก่อน
ช่วงแรก
วนวน เพราะลูกค้าเขาจะไปตั้งแต่เบรกแรกแล้วเพราะวงเล่นไม่หนุกเพราะนั่นไอ้เบรกสองมันจะเป็นแก๊งใหม่ก็สิบสิบไปหนึ่งได้อยู่
ตอนนั้นพี่อยู่ ปีสี่ครับทำงานตรงเนี้ยริเวอร์ไซด์เนี่ยทำงานมาตั้งแต่ปีหนึ่งมีความชอบอีกอย่างหนึ่งคือชอบตีกลองชอบตีกลองมากๆก็จะมีกลองอยู่ที่บ้านแล้วก็ซ้อมตีกลองทุกวันก็คือถ้ามือกลองไม่อยู่เราตีแทนได้เลย
โอ
เราก็จะซ้อม้แบบทุกวันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอไปที่ร้านเราไปในฐานะนักร้องนักร้องนำแล้วก็เราก็ชอบตีเราก็เอา percussion มาวางข้างหน้าเอาวางไปวางมา percussion แม่งเยอะขึ้นเรื่อยๆจากบองโก้คู่หนึ่งเริ่มมีเริ่มมี conga
โอกาสี่อันละ
conga มาเริ่มมี timbales timbales มาเริ่มมีแบบ agogo bell cowbell ตอนนี้คือกลายเป็นมือ percussion ไปเลยครับ <laughs> กลายเป็นมือ percussion โดยไม่รู้ตัวแต่กลับมาบ้านสิ่งที่ชอบที่สุดคือการตีกลองทีเนี้ยพอพี่โซ่เขาจะมาที่ร้านทุกวันอาทิตย์มาเล่นแจ๊สเล่นแจ๊ส อ่าเป็นดูโอเล่นกับ double bass เปียโนกับ double bass เล่นเพลงบรรเลงกันสองคน บางบางวันผมมาถึงก่อนผมแบบอืมวงนี้ เล่นเล่นเพลงแจ๊สด้วยเราก็แบบโอ๊ยอยากเล่นจังขอขึ้นไปแจม
เพราะว่ากองมันตั้งอยู่แล้ว
กองมันตั้งอยู่แล้ว
มันคือมันคือที่ที่วงเล่นกลางคืนนั่นแหละแต่ช่วงแดดร่มลมตกอ่ะเขาให้พี่ไปเล่นเปียโนแบบนุ่งนิ่ง
คลอ
ซึ่งจริงๆวันแรกที่เล่นเขาให้เล่นลูกกรุงด้วยซ้ำพี่น่าจะได้แบบชั่วโมงละ ร้อยหกสิบบาทอะไรเงี้ยก็ชวนเพื่อนมาแบ่งกันเหลือคนละแปดสิบบาทเพราะว่ามันหารสองไปเรียบร้อยละ
เขาก็ไม่จ้างเพิ่มนะ
เขาไม่จ้างเพิ่ม
อ๋อใจแข็งมากเลยเจ้าของร้าน
ร้านก็บอกอ้าวงี้ถ้ามาอีกคนเดี๋ยวเขาแบบเลี้ยงหนึ่งอาหารหนึ่งจานน้ำเครื่องดื่มหนึ่งดริงก์อะไรก็ได้แต่เงินอะร้อยหกสิบหารสองนะเหลือแปดสิบ
ปีเตอร์บอกกูจ้างคนเดียวกูไม่ได้จ้างสองคน
ทีนี้ ทีนี้
มึงเอาไป
เหลือคนละแปดสิบแล้วจะมาแจมด้วย
ละ
พี่บอกเฮ้ยยังไงวะเนี่ยหารสามไม่มีอะไรเหลือละแต่ว่าเข้ามาด้วยใจเราก็ไปคุยกับร้านร้านก็ไม่จ่ายเงินเพิ่มนะไม่ให้
ไม่จ่าย
ก็ให้อาหารอีกจานหนึ่งกับน้ำอีกดิ้งหนึ่งพวกพี่ได้เงินกันคนละแปดสิบบาทกลับบ้านพี่หนึ่งได้กินข้าวเย็นมื้อหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญคือมันได้เล่นดนตรีด้วยกันในวันนั้นน่ะ
ตอนนั้นไม่คิดอะไรเลยเราแบบเข้าใจเข้าใจว่าแบบเออมันไม่ได้จ้างกันง่ายๆเราก็แบบอยากมาเล่นแค่นั้นเองพอนัดซ้อมกันบ่อยเข้าก็เพลงก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเขาก็เริ่มได้เห็นเราเล่นกลองบ่อยขึ้นจนวันหนึ่งเลยชวนไปอยู่วงจริงๆเลยเพราะว่ามือกลองกำลังจะออก
พี่หนึ่งไม่ได้ไปประกวดกับเรานะแต่มาในยุคที่ประกวดเสร็จแล้วกลับมาเล่นเล่นร้านเหล้าที่เชียงใหม่สุดท้ายลาออกจากร้านที่ดังที่สุดคือ Riverside อะเพื่อมาอยู่ร้านแบบร้านใหม่กับวงไม่มีประสบการณ์เลยแล้วก็มาเริ่ม จากจุดนับสิบอะมาเริ่มนับหนึ่งกับ ETC ใหม่
ต่อจากนี้หัวใจและโลกทั้งใบจะสวยงามไปทุก
ในวันนั้นเราอยากเล่นร้านดังแต่เรารู้สังขารตัวเองแล้วว่าเอาไม่อยู่ครับในวันที่เราเป็นเด็กน้อยอะ
มันไม่ได้ง่ายเลยนะการที่ไปเล่นร้านดังเพื่อที่ไปเล่นให้คนอื่นฟัง เรา
คนไม่รู้จักเราเราเป็นฝรั่งเต็มร้านเลย
เออ แล้วเราก็มีความสุขด้วยแล้วก็คนฟังก็มีความสุขด้วยอะยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับเรายังมีความสุขกับตัวเองแต่ว่าคนฟังยังไม่มีความสุขเลย
เพราะว่าเราจะรู้ประสบการณ์คือบางวันที่ ETC เล่นอ่ะเขาจะมีบางร้านบางวันที่วงแบบอยากจะหยุดอ่ะ
อืม
เขาต้องหาวงแทนไงแล้วเขาเอาเราอ่ะไปเล่นร้านดังอ่ะแค่เราเป็นแทนเดือนหนึ่งหนหนึ่งหรือสองเดือนหนหนึ่งเราก็เอาไม่อยู่แล้วนะวันนั้นอ่ะคือแขกเดินเข้ามาในร้านแขกเห็นใครวะแค่นี้แขกก็ไม่เชื่อละเห็นหน้ามันไม่ใช่หน้าเดิมไม่ใช่นักร้องคนเดิมเป็นวงละอ่อนที่ไหนไม่รู้มาเล่นอ่ะยากมากที่จะเอาชนะใจแขกให้อยู่จนร้านเลิกได้อะ
โอ้ยจำได้จำได้ตอนนั้นที่เราไปเล่นที่จีจี้อ่ะจีจี้มันเป็นแบบผับ กึ่งเทคอะผับกึ่งเทค sound มันก็จะบึ้มบึ้มอ่ะ sub ใหญ่ๆอ่ะแล้วเราก็ไปเล่นหัวค่ำแล้วเพลงเล่นเพลงอะไร Tall and Tan อ่ะ
And tan and young and lovely, the girl from E.
The Girl from Ipanema
แต่เกิดฟอร์อีปานิมา
แต่แม่งเล่นในแบบบรรยากาศผับอะอารีนา
แล้วแม่ง ร้านเทคอ่ะนึกภาพเทคออกไหมกระเดื่องตุ้ม ปุ้ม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  Tall and Tan โอ้โหแม่งเล่น
ขึ้นมาได้นี่อยู่แล้ว
เล่น The Girl อ่ะ
ผิดผิด ผิดที่ผิดทางอ่ะ
ฮามาก
แต่วงวงเราเป็นวงที่ไม่ชินกับการเจอคนเยอะ เพราะนั้น song list มันจะเป็น song list ที่แบบโคตร easy listening มากอะมันยังไม่มี song list ที่เล่นให้แขกเต้นทั้งร้านเพราะร้านไม่มีคนไงก็จะเป็นเป็นแจ๊สเบาๆเป็นฟิวชั่นอ่อนๆโอ้โหเละเทะ
พอมีหนึ่งเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีมีคนที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยในการปรับ list เพลงครับ
ใช่ใช่
เพลงที่พวกเราเคยคิดว่ามันควรจะฟังแต่ว่าคนไม่ฟังเลยอะก็กลายกลายเป็นเพลงที่แบบ โชว์ band ด้วยแล้วก็ได้ คนชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเพลงที่คนรู้จักเยอะ
เพราะเพราะเพราะเขาอยู่ลีกลีกแข่งมาแล้วไง
อ่า
ชุนลี
แต่ในวันนั้นประสบการณ์เขาสูงสุดนะประสบการณ์เราคือเรามีแต่ความรู้เพราะเราเรียนดนตรีแบบเรียนในมหาลัยอะแต่เราไม่มีประสบการณ์เลยเอาสิ่งที่มีความรู้อะยังเอามาใช้ให้ประสบความสำเร็จยังไม่เป็นในวันนั้นเขามาเป็นครูในช่วงวางรากฐานแรกว่าเฮ้ย ลองเล่นเพลงแบบนี้ไหมลองอย่างนั้นอย่างนี้ไหมพอเพลงพอช่วงที่มันเริ่มดึกเฮ้ยมันต้องแบบโจ๊ะเพลงเร็วนะอะไรเงี้ย เหมือนเราเริ่มได้ไปแบบเล่นสลับหัวค่ำร้านดังละร้านดังของเชียงใหม่ชื่อร้าน Cottage Riverside Goodwill Cottage ในวันนั้นนะเป็นร้านดังที่มี live band ที่แบบดีมากอะครับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเนาะอยู่มาวันหนึ่งก็มีโปรดิวเซอร์จากแกรมมี่มีวงหนุ่มน้อยเชียงใหม่เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เล่นฟิวชั่นกันอะไรเงี้ย โปรดิวเซอร์มาแอบดูพี่อ้อมชุมพลสุปัญโยแห่งวง Infinity พี่อ้อมมาแอบดูเสร็จปุ๊บพี่อ้อมก็ช่วงเบรกก็มาแสดงตัวว่าเขาคือใครเขาคือโปรดิวเซอร์สนใจอยากจะออกมาออกอัลบั้มกับ แกรมมี่ที่กรุงเทพไหมนั่นนะคือจุดที่รู้สึกว่าการเล่นดนตรีร้านเหล้าอ่ะมันไม่ใช่เล่นเพื่อรับเงินเป็นเดือนๆอีกละนั่นคือเป้าหมายหลักเพื่อดำเนินชีวิตแต่ภารกิจ ที่ต้องทำให้ได้คือเข้ากรุงเทพแล้วมาเป็นศิลปินให้ได้
ของฉันได้ไหม
วางอยู่ฮะวงพี่มันมีความนอยเยอะอยู่ <laughs> นอกจากได้เจอพี่อ้อมชุมพลสุปัญโยเนี่ยเราได้เจอ ผู้ใหญ่หลายๆคนเป็นสะพานครับที่ที่เชื่อมเราเข้ามาหากรุงเทพได้ด้วยนั่นก็คือมีพี่โก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมน
อืม
มีพี่ป้อมมันโตบาน
อืมมีเจ๊คิมเจนนิเฟอร์คิม
เจเจนนิเฟอร์คิมครับก็เหมือนเป็นคนที่รู้จักกับเราตอนเล่นเชียงใหม่ด้วยแล้วก็ อย่างพี่พี่โก้เนี่ยมาที่ร้านมาเล่นที่ร้านด้วยแล้วก็ได้รู้จัก อี ที ซี ด้วยพอจะไปกรุงเทพเนี่ย ก็เลยพี่เขาก็เลยช่วยหางานให้เราก็เหมือนแบบได้งานก่อนที่จะเข้ากรุงเทพ
เพราะเป็น connection ที่รู้จักกันมาก่อน
งานแรกในกรุงเทพเล่นเล้าเลยครับ
เราเลย
เล่น
พีคเลยฮะ
เล่นตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสามมั้งใช่ไหม
โอ
ใช่โคตรสนุกอ่ะ
้
สนุกมาก
<laughs> ไปเล่นที่เราด้วยก็โอ้โหที่ร้านก็แบบคือแขกดีๆเลยแขกคือแขกคนรวยแน่นอนแขกคนรวยมาแล้วก็แบบในร้านก็แบบมี
แขกดี
พี อาร์ สาวๆสวยๆอะไรเงี้ยครับทุกอย่างก็ สนุก
ๆแล้วมันทำให้ โลกดนตรีของเรามันเปิดขึ้นเพราะว่ากรุงเทพมันคือเมืองลีกสูงสุดแล้วอะครับใช่ไหมพอเราเล่นเสร็จวันที่เราว่างตอนดึกๆเราไปแซกโซโฟนเราไปหาจันหนึ่งจักรวาลไปหาพี่ดักฟังแมชชีนไปดู
อ่าได้เจอทุกคนได้เจอทุกคน
ไปดูนักดนตรีที่เก่งที่สุดไปดูฝรั่งเล่นแบบแจ๊สในโรงแรมเชอราตันอะไรเงี้ยตังก็ไม่ค่อยมีนะแต่มันต้องไปซื้อ drink ไงฮะ drink หนึ่งสามสี่ร้อยนะวันนั้นอะ
ก็ซื้อหนึ่งดิ้งแล้วก็นั่งกินถั่วทั้งคืนไป
จิบเลย กินถั่วกับน้ำเปล่าแล้วก็แบ่งกันจิบ ในวันนั้นเราเราหิวกระหายที่จะได้เจอสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ตามหามาทั้งชีวิตอะคือวงการดนตรีลีกสูงสุดของประเทศไทยพอเข้ามาไม่ผิดหวังเลยคือสนุกมาก
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ครับยังไม่ได้มีความผิดหวังรุนแรงมากแต่รู้ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จรู้ว่ามันยังแบบไม่พอรู้ว่าสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำอัลบั้มแรกเนี่ย มันก็ได้ประมาณหนึ่งสุดฝีมือของเราแล้วแต่ว่าเรารู้ว่ามันยังไม่พอสำหรับการที่จะแบบ อยู่ได้ยาวๆหรือว่าแบบอยู่ได้เปรี้ยงๆอะไรเงี้ยในวงการเลยครับมันมีการบ้านให้ต้องทำอีกเยอะมากจากอัลบั้มแรกซึ่ง ในระหว่างที่อัลบั้มแรกจนถึงสะสมเพลงไปเรื่อยๆจนอัลบั้มสองเนี่ย เราก็ทำเพลงกันต่อช่วงอัลบั้มแรกเนี่ยไม่มีงานเลยสักงานเดียว มีคอนเสิร์ตจ้างอย่างเป็นทางการผ่านแกรมมี่มาเนี่ยมีหนึ่งงานเท่านั้นงานเดียว
งานเดียวที่ได้ตังค์อะในฐานะว่าเป็นเรียกว่าเป็นศิลปินแกรมมี่ซึ่งเราก็พยายามกลับมาคุยกันนะเราพยายามอยู่กับความจริงอะว่าเออมันไม่พอจริงๆว่ะ
งาน อืม
แล้วแล้วเราฟังเพลงคนอื่นๆที่ออกในห่วงห่วงช่วงช่วงเดียวกันอะในวันนั้นก็จะมีวง Clash มี Big Ass มี Run
เอนโดฟิน
Endorphin อัลบั้มแรก
บอยพีซเมเกอร์นะ
Boy Peace
บางแก้ว
บางแก้ว
คือแค่นี้มันก็ไม่มีที่สำหรับพวกเราแล้วอะ
ช่วงนั้นมันเป็นล็อกกำลังมาแบบหนักๆเลยอะ
แต่แนวเดียวก็มีบอยพีซเมเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าโอ้โหบอยเขาก็ร้องแม่งขาดมากก็รู้สึกว่ามันแบบ เลเวลมันต้องแบบมันต้องพัฒนาอีกหลายด้านมากนอกเพราะว่าอัลบั้มแรกเราก็อินกับดนตรีของเราอย่างเดียว เนื้อร้องก็เป็นเพลงพี่ปิงแต่งบางเพลงแก้เนื้อไปแก้เนื้อมาเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแก้เนื้อไปทำไมอะไรเงี้ย
ยังฟังกันไม่ออกเลยว่าไอ้ที่แก้มันดีกว่าเดิมหรือเปล่า
ใช่
ประสบการณ์ไม่มีไงฮะแต่เราก็มีพี่เลี้ยงนะมีพี่อ้อมชุมพลเนี่ยแหละที่เชื่อในความเป็นเชียงใหม่ของเราอะแล้วก็ยอมเอาเด็กต่างจังหวัดอะเอามาปลุกปั้นในอัลบั้มแรกแต่มันใช้เวลามันยังไม่กลมกล่อม
ฉันนอนหลับตา ก็ยังดีกว่า
อ่าเพลงเจ้าชายนิทราดังสุดครับเราก็จะเก็บเพลงนี้แหละไว้เล่นปิดโชว์ <laughs> เพลงปิดโชว์เลยครับไม่รู้เราเล่นสองรอบเปล่านะสมัยนั้น
มีสิทธิ์ว่ะ
อาจจะประมาณนั้นนะครับเล่นสองรอบเล่นเปิดเล่นปิดอะไรเงี้ย
เปิดและเปิดและปิดจะได้แบบสะกดจิตกันหน่อย
อืม <laughs> ปิดไม่สุดครับใช่มันเป็นเพลงที่
ด้วย
มันมันออก easy listening ด้วยซ้ำ
เพลงเพราะอะครับเพลงเพราะหวาน
เป็นเพลงเพลงเพลงฟังสบายอะไรเงี้ยครับ
แต่คือมันมันคือ ไพ่ใบที่สูงที่สุดของเราแล้วอะครับ <laughs> มันไม่มีอะไรจะทิ้งมากกว่านี้แล้ว <laughs> มันคือดีที่สุดแล้ว
เราเปิดโชว์ด้วยโปรเจกต์ของผมเลยโปรเจกต์ของผมเลยอ่าเปิดโชว์แล้วก็เล่นไปแล้วก็ปิดด้วยเจ้าชายนิทราพอเจ้าชายนิทราก็ขอบคุณครับลาก่อนอะไรอย่างงี้ครับเราก็เก็บกองกลับบ้านเองไม่มี technician ครับ
อยู่ในปัจจุบัน นี่แหละชีวิตต้องคุย
จริงๆไอเดียมันมันมาตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วครับแต่ว่าด้วยเพลงที่สะสมกันมาอะไรเงี้ยมัน arrange กันแล้วก็แบบ arrange หลายเพลงหลายเวอร์ชันมากเรา arrange มาเรื่อยๆในระหว่างที่ ช่วงอัลบั้มแรกถึงอัลบั้มสองเนี่ยเล่น backup ครับเล่น backup วันไหนวันไหนไม่ได้เล่น backup เราก็เล่นเล่นเราเนาะมันก็มีความแบบข้อมูลเยอะอยู่ก็เป็นช่วงที่เราแบบฟังเพลงเยอะอะไรเงี้ยแล้วอยู่บ้านเดียวกันก็ช่วงกลางวันตื่นมาเนี่ยก็ทำเพลงอย่างเดียว
ใช่ สุมหัว
mission ก็คือไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากทำเพลงกันพอทำเพลงกันไป arrange เพลงนี้ก็ชอบเก็บไว้เพลงนี้ก็สะสมไว้เรื่อยๆอะไรเงี้ยจนถึงวันหนึ่งที่แบบจะมาอัดเสียงกันอ่ะก็มีเพลงอย่างที่เราได้ยินอัลบั้มสองมันก็มีความเข้มข้นมากเพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยมันถูกถูก arrange กันมานานมากกว่าจะเป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายที่ที่เตรียมจะอัดแล้วเนี่ยมันก็ผ่านการตกตะกอนมาแล้วหลายรอบอะไรเงี้ยแล้วก็รวมกันมาเป็นเป็นสิบเพลงเลยอะไรเงี้ยพออัดรวมเป็นอัลบั้มก็ค่อนข้างเป็นอัลบั้มที่อัลบั้มสองก็ค่อนข้างหลากหลายมากบวกกับความที่รู้สึกว่าเรามีเพลงที่มีเพลงเปลี่ยนมีเพลงเธอคือใครมีเพลงเพราะเธอมีเพลงผิดที่ฉันเองมีเพลงป๊อปที่รู้สึกว่ามันมีความ มีความเป็น ฟังง่ายด้วยเรารู้สึกว่าเออเรา balance ทั้งสองอย่างดีกว่าให้มันแบบ smooth เข้าด้วยกันอะไรเงี้ยครับคงเป็นประสบการณ์ด้วยมั้งที่แบบเรารู้สึกว่าเออเราซ่อนความยากไว้ประมาณนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย มีช่วงหมดไฟฮะมีช่วงหมดไฟเลย เดินผ่านห้องซ้อมเนี่ยเดินผ่านไปเกือบปีเลยแต่ก็นั้นก็มีคอนเสิร์ตเรื่อยๆนะมีคอนเสิร์ตก็ร้องกันไป แต่ข้างในลึกแต่
เหมือนเหมือนเหมือนมันเป็น routine เนาะ
เออเป็น routine ละ
มันเป็นการเป็นศิลปินอะ มันกลายเป็นงานประจำไปละจากที่เมื่อก่อนเราตื่นเต้นว่าเฮ้ยเรามีเพลงฮิตละมันทำมาหลายปีแล้วเนาะ
เริ่มเป็น routine แล้วพอร้องเพลงสมมติแค่เริ่มร้องเพลงแรกอะร้องเพลงแรกอยู่กำลังร้องอยู่เมื่อไหร่เพลงจะจบวะอย่างนี้เลยรู้สึกอย่างนี้เลยฮะแล้วก็แบบกลับมาบ้านแบบเดินผ่านห้องซ้อมแบบหลายเดือนมากไม่ได้แบบไม่เปิดคอมอ่ะอันนี้เริ่ม เริ่มแบบแปลกกับตัวเองละ burnout ครับมันก็กระทบกับงานวงฮะงานวงก็บางอันก็เราก็เหมือนแบบผ่านการวิเคราะห์กันหรือช่วยกัน arrange กันแบบประมาณหนึ่งวิเคราะห์เพลงนี้แบบประมาณนี้พอแล้วเนาะอะไรเงี้ยมันก็ ฟังอัลบั้มโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีความแบบขาดขาดเกินเกินอยู่บ้างหรือว่าอันนึงไปไม่สุด หรือว่าอันนี้แบบไม่ต้องมีก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> หรือ
แล้วมันเหมือนจะเป็นช่วงที่ วงการ ซี ดี ดิจิตอลถูก disrupt แล้วอะครับ ค่ายเพลงคนที่ออกเงินให้ทำงาน เริ่มจะไม่ต้องการการทำเพลงเป็นอัลบั้มละ เพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ไม่ได้มาสุมหัวกันอยู่บ้านเพื่อสร้างอัลบั้มกลมๆ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นเพลง play safe แทบจะทุกเพลง มันเป็นการทำที่ค่อยๆห่าง ค่อยๆห่าง แล้วก็อารมณ์ความเข้มข้นมันจางอะครับ
ไม่ได้เจอกันด้วยเนาะ
มันไม่ได้เจอเราเริ่มเป็นเป็นชีวิตโหมดที่สองละจากหนุ่มน้อยเริ่มเริ่มมีครอบครัวละเริ่มซื้อบ้านกันอยู่ละมันเป็นอีกชีวิตหนึ่ง
เริ่มส่งไฟล์กันละ
เริ่มส่งส่งไฟล์อืม
ส่งไฟล์ก็ทำต่างคนต่างทำกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง ในสภาพชีวิตจริง แล้วมันก็สะท้อนถึงงาน แต่เราก็มีเพลงฮิตอยู่นะ เรามีใครนิยามมีเจ็บและชิน เพียงแต่ว่าพอมาฟังกลมๆอ่ะแหมถ้าเราย้อนเวลากลับมาอยู่บ้านเดียวกัน มันจะต้องมันกว่านี้แน่ๆ
จริงๆก็พี่จุ๊บวุฒินันท์ก็ชวนมาอยู่นานแล้วครับคือเราทำงานกับสิงห์มาเรื่อยๆเวลาเราจัดคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยเราก็จะมีสิงห์เป็นสปอนเซอร์
พี่จูเป็นสปอนเซอร์ให้ตลอด
อ่าพี่จุ๊บเป็นสปอนเซอร์แล้วก็ในแก๊งส่วนตัวเนี่ยก็จะมีการไปหาไปหากันตลอดก็จะมีปาร์ตี้มีงานกิจกรรมอะไรที่เราก็ไปร่วมด้วยกันตลอดเจอกันตลอดก็เลยพอหมดสัญญาจากฝั่ง I Am ซึ่งจะเป็นอัลบั้มก่อนหน้าใน On This Day ครับก็ตัดสินใจว่าเออเรามาอยู่กับทางนี้ดีกว่าเพราะว่าเพื่อนๆก็มาอยู่ทางนี้วงซิลก็มาอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็แก๊งมาอยู่กันก็เลยเฮ้ยมาอยู่ด้วยกันดีกว่า
ยิ่งคิดถึงยิ่งห่าง ทุกเรื่องทุกอย่าง
มันเริ่มมาจาก ก็ช่วงโควิดนี่แหละมันก็หลังจากการเติบโตของแพลตฟอร์ม media โซเชียลต่างๆที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับเราก็รู้สึกว่าการที่เราอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ละ <laughs> เราเป็นศิลปินอยู่เราควรจะแบบ เล่นดนตรีและให้คนได้เห็นเราเล่นดนตรีอะไรเงี้ยตัวเราเองไม่ใช่คนโซเชียลมากเออเรามีเพจอยู่ที่มีคนตามเกือบล้านอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมากนอกจากแค่ตารางงานหลายๆงานเราเล่นเรารู้สึกว่าเสียดาย arrangement เหล่านี้ก็เลยรู้สึกว่า เออเราอยากเก็บพอร์ตของตัวเองไว้ที่ตัวเองเล่นดนตรีแล้วได้กลับมาดู ได้เห็นว่าเราเคยเล่นแบบนี้นะแล้วก็อยากบันทึกเสียงดีๆด้วยเพราะว่าเราเป็นคนชอบดู live music ชอบดู YouTube ที่เขาเล่นไลฟ์กันแล้วก็ sound ดีๆอะไรเงี้ยครับเราก็เลยคุยกันว่าทำอะไรกันดีสรุปว่าเราก็ทำรายการอาหารครับ
พี่เล่เป็นเชฟที่ทำอาหารอร่อยแล้ว
สรุปเป็นอย่างนั้นได้ยังไงวะเนี่ย
พี่เล่อยากจะเอาสูตรอาหารเหนือเนี่ยมาแบ่งปันเริ่มทำอาหารเลยเพราะรายการเพลงมันต้นทุนมันสูง
ต้นทุนสูง
มันหลายอย่าง
คุยกันไปคุยกันมาทำรายการอาหารก่อนแล้วกัน
แล้ว เออ เพราะในวันแรกการจะทำรายการเพลงเครื่องดนตรีทีมงานเชิญใครใครจะมาวะรายการมาไม่ได้ตังค์ไม่มีใครมาหรอกใช่ไหมทำอาหารแล้วกัน
ทำก่อนเลย
ทำไปทำมา
ทำอาหารแล้วก็แบบท้ายท้ายรายการครับมีแต่งเพลงกันสดๆเพลงขึ้นมาเป็นเพลงแปลงจาก อี ที ซี เนี่ยเอาเป็นเพลงแปลงที่แบบเอามาจากสูตรอาหารหรือว่าเมนูในวันนั้นที่เราทำเนี่ยก็นั่นแหละมีความเป็นเพลงอยู่ทำได้สอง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 อะไรสองคลิป
สองคลิปสุดท้ายหนีมันหนีไม่ออกมันก็ต้องกลับไปหาเพลงอยู่ดีมันคือสิ่งถนัดที่สุด
สุดท้ายก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเราลองทำดูแล้วกันทำรายการเพลงเอาเป็นว่าเรา หาแขกรับเชิญมาร้องเพลงคู่กับเราแล้วเราก็เล่นดนตรีให้เขาเราก็ลงทุนลงแรงเราเองด้วย ด้วยการแบบแกะเพลงเขาแล้วก็เอามาเรนจ์เรียบเรียงให้เป็นสไตล์ของเราอะไรเงี้ยครับ
ยิ่งคิดถึงยิ่งห่าง ทุกเรื่องทุกอย่าง
ปิงก็เป็น foundation ของวงครับจุดเริ่มต้นสำเนียงของวงด้วยคนเพราะว่าอัลบั้มแรกส่วนใหญ่พี่ปิงเป็นคนเขียนแล้วก็พี่ปิงจะเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะแต่งเพลงก็จะมีสำเนียงของพี่ปิงที่มันเพราะมากอะไรเงี้ยอัลบั้มแรกเนี่ย สำเนียงบางอย่างก็จะได้มาจากพี่ปิง แล้วก็พี่ปิงก็ยังอยู่กับเราตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงปัจจุบันก็ได้ทำงานด้วยกันเรื่อยๆครับดังนั้นลายเซ็นของพี่ปิงก็คือลายเซ็นของ อี ที ซี นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ อี ทีซี
เนาะแต่พอพี่ปิงส่งมาเราก็จะเจออีกคนหนึ่งคือพี่แม็กซ์ซึ่งพี่แม็กซ์สลันเพื่อนร่วมรุ่นที่เรียนมหาลัยด้วยกันแม็กกับปิงก็จะมาคู่กันทั้งสองคนเนี่ยครับเห็น อี ที ซี ตั้งแต่ยังไม่เริ่มตั้งวงนะครับเพราะนั้นเขาจะเป็นคนที่เข้าใจเรามากพอเวลาเขาทำเพลงให้เราเขาจะรู้ว่าจะเป็นยังไงพี่แม็กจะบอกเลยเฮ้ยปีหน้าลองแบบนี้กันไหมปีหน้ากูอยากลองแต่งแบบนี้พี่แม็กจะไม่ได้ทำอะไรที่คุ้นเคยพี่แม็กมอง อี ที ซี ว่า อี ที ซี อยากลองอย่างนี้ไหมหรือแม้กระทั่งงานที่เราไปทำอัลบั้มญี่ปุ่นอ่ะพี่แม็กเคยพูดเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วว่าเฮ้ย เราอยู่เมืองไทยอ่ะ อี ที ซี เป็นวงที่อยู่มานานเด็กๆจะเห็นเป็นรุ่นใหญ่แต่การไปเริ่มในต่างประเทศ อี ที ซี คือน้องใหม่นะต่างประเทศไม่รู้จักเราและสำเนียงเพลงจริตแบบเนี้ย พี่แม็กว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นน่าจะดีและในที่สุดเราก็ได้โอกาสประจวบเหมาะกับไทยเฟสติวัลก็ได้ไปแล้วก็ได้ทำเพลงพี่แม็กก็ดีใจมากว่าสิ่งที่พี่แม็กมองเห็น อี ที ซี เขาจะมองเห็น สอง สาม เก้า แล้วเขาจะมาเล่าให้เราฟังเสมอว่าเฮ้ย กูว่าปีหน้ามึงลองอย่างนี้ไหมเขาจะเป็นเหมือนที่ปรึกษาเขาจะไม่ใช่แค่มาพร้อมเพลงครับเขาจะบอกว่า ลองไปคุยกันนะเขามองเห็นอย่างนี้กับวงวงอยากทำอะไรกัน
อัลบั้มสองก็ อี ที ซี กลับไปเล่นเล้าครับช่วงที่ Funk Machine แยกกันพอดีเป็นวงรวมไอดอลของ
วงอเวนเจอร์
นักดนตรียุคนั้นเลยครับพี่ดักก็เลยว่างงานเราก็เลยตัดสินใจไปชวนพี่ดักมาพอพี่ดักมาเราก็แบบ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเราจะได้ร่วมงานกับพี่ดักนะเพราะพี่ดักเป็นแบบเป็นไอดอลของเราแล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ของประเทศมากพอเราชวนมาอยู่เนี่ยเราก็เลย เล่นกับพี่ดัก แล้วก็ได้รู้จักกับพี่ดักแบบจริงๆครับ
ผมจะสนิทกับแกช่วงหนึ่งที่เอาแกมาอัดอัลบั้มวงหลูครับพวกผมก็ทำกันทำดนตรีกันแล้วก็เอาแกมาอัดทั้งอัลบั้มเลยก็ได้เจอแกได้สัมผัสแกได้คุยกับแกตลอดเวลาก็ได้ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของแกว่าจริงๆแกไม่ได้เป็นคนดุเลยอ่ะจริงๆแกเป็นคนใจดีมากแล้วเป็นคนแบบเป็นเป็นพี่ชายที่ดีมากแล้วเราก็เลยสนิทกันจนกระทั่งเรารู้สึกว่าอยากชวนแกมาเล่นให้ อี ที ซี เพื่อที่พี่หนึ่งจะได้ออกไปเป็นนักร้องเต็มตัวสักทีซึ่งแกตอบรับโอเคซึ่งเราดีใจกันมากเลยตอนนั้น
何も変わらずまだここにいる
ก็จริงๆก่อนโควิดเราจะได้ไปไทยเฟสครับไทยเฟสซึ่งจัดทุกปีที่ญี่ปุ่นเราจะได้ไปก่อนโควิดแล้วแต่โควิดเข้ามาซะก่อนเราก็เลยไม่ได้ไปแต่ทีเนี้ยพอพอจะไปเนี่ยเราก็เลยวางแผนกันว่าไปครั้งเนี้ยเราไปด้วยผลงานญี่ปุ่นด้วยดีกว่าก็เลยเลือกเพลงกัน เพลงที่เราเคยมีกันเนี่ยฮะ เอามาเปลี่ยนเนื้อเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วเราก็เออจะได้ทำกิจกรรมจะได้แบบจะได้ดีลกับสื่อได้จะได้สัมภาษณ์สื่อได้จะได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันไปแนะนำตัวให้ให้ชาวญี่ปุ่นได้ฟังด้วยทำเป็นภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาแต่ว่าเราเอาเพลงเก่ามาทำเนื้อใหม่นะแต่ว่ารู้สึกว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วไปชวนศิลปินญี่ปุ่นมา feat สักคนดีกว่า ก็เลยแบบ search หากันครับว่าเฮ้ยศิลปินคนไหนดีวะที่น่า feat ด้วยอะไรเงี้ยก็ไปเจอวง funky วง soul ชื่อ Neighbors Complain ก็เป็นวง funky เป็นอินดี้ของที่นู่นเขารู้สึกว่าเป็นแนวใกล้ๆเคียงกับเราก็เลยติดต่อเขาไปมา featuring กัน
ฉันยังคงสงสัยจากวันนั้นจับมือเธอไว้
ชื่อเพลงคิดถึงไม่หายวงเล็บ How Are You ครับก็เป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่เราได้ร่วมงานกับน้องแทนลิปตาซึ่งน้องแทนลิปตาก็จริงๆคุยกันนานมากกว่าจะเป็นเพลงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็น้องแทนก็ร่วมเขียนเพลงนี้กับน้องข้าวเฟลโลเฟลโลครับผมเป็นอีกหนึ่งเพลงที่พูดถึง ความคิดถึง เวลาเราเหมือนแบบบางโอกาสที่เราได้ไปเจอกับ คนที่เราเคยคบกันอะไรเงี้ยว่าไม่ได้คบกันแล้วอะไรเงี้ยก็แบบ นึกย้อนกลับไปว่าแบบเออถ้าวันนั้นแบบเราไม่ปล่อยมือเขาอะ วันนี้น่าจะดีนะเว้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึก เล็กๆที่มันผ่านเข้ามาในเวลาเราเห็นคนใหม่ซึ่งต่างคนก็ต่าง move on ไปแล้วล่ะแต่ว่าความคิดถึงมันยังไม่หายด้วยความที่เราตั้งใจจะให้เพลงนี้มันเป็นเป็นเพลงที่ปิดอัลบั้มรวมเพลงที่ผ่านมาตั้งแต่มาอยู่ Music Move เนี่ยพอมันจะรวมครบอัลบั้มได้พอดีครับก็เลยอยากจะให้ดนตรี ให้ความเป็นออร์แกนิกมากที่สุดความเป็นคนเล่นเข้าถึงเข้ามันอุ่นใจเข้า
อุ่นใจนะมันอุ่นใจเพลงมันมีความคิดถึงอุ่นใจประมาณนึงอยู่
ใช่ฮะเราก็เลยตัดสินใจเอาเวอร์ชัน slap bass นั้นออกไป <laughs> ก็เลยกลายเป็นเวอร์ชันที่ฟังง่ายฟังได้ยาวๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลง มันเป็นเข้ากับอารมณ์เพลงมากที่สุด
มีความสุข มากมายสักเท่าไรฉันคงได้ยิน
ฝากเพลงใหม่นะครับคิดถึงไม่หายนะครับเพลงนี้อย่างที่สองฝากรายการ ดี ที ซี ชวนมาแจมนะครับก็ทำเรื่อยๆครับก็รอดู อี พี ต่อไปว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญนะครับตื่นเต้นทุก อี พี ครับรอชมครับ
ฉันคงได้ยิ้มได้
The Guitar Mag
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.
Music Inspiration Magazine
ไงคิดถึงเธอไม่หายเลย